ไฟโรบัสต้าเป็นร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ในสวนทุเรียนค่ะ เรามาที่นี่ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นร้านเล็กๆมีโต๊ะเดียวอยู่เลย ตอนนี้ร้านขยายมีหลายโซนให้นั่ง แล้วก็มีเมนูเพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะ มีทั้งกาแฟอร่อยๆโกโก้แท้นะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นต่างๆ ก็มีเบเกอรี่ทำเองน้องๆช่วยกันคิดเมนูออกมาเยอะเลยค่ะ มีทั้ง บานอฟฟี่ ครีมชีสพายต่างๆนะคะ แล้วก็มีขนมปังเกลืออร่อยมากๆเลย ใครมีโอกาสแนะนำเลยค่ะ แวะมาชิมนะคะ ถ้าผ่านมาทางชุมพร ที่นี่เป็นร้านกาแฟอีกร้านที่ควรมาเช็คอินมากเลยค่ะ
คือประเด็นอะตอนแรกก็ไม่ได้
ใบตองกินสองชิ้นนะ
บานอฟฟี่อร่อยมากค่ะ
เลยนะเมกาโน่อะ นานาฟี่ฉันก็เลยแบบ ให้กินกาแฟก็ได้วะ
เป็นกาแฟเดียวที่
ทุเรียนทอด
เขายังไม่ได้ออกกำลังกาย
ทุเรียนทอดนั้นเมื่อไหร่จะหมดก็